จากการส่งเสริมพืชเมืองหนาวให้กับเกษตรกรชาวไทยภูเขาบนพื้นที่สูงของโครงการหลวง ปีนี้เป็นปีที่ 53 นะคะ การดำเนินงานตามพระราชประสงค์ในล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 สืบสานรักษาต่อยอดมาถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชปณิธานที่จะนำสู่ความยั่งยืน ในบริเวณเซ็นทรัลคอร์ตก็จะเป็นดอกไม้ยักษ์เป็นดอกไม้ประดิษฐ์ซึ่งมีสีเหลืองของดอกรวงผึ้งดอกสีขาวของเอลเดไวส์แล้วก็ไฮเดรนเยียสีฟ้า
ส่วนของโซนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากกัญชงนะคะ เซรั่มกัญชง น้ำมันสกัดกัญชง ผลไม้แปลกๆ ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกฟิกอะโวคาโด ลูกพลับ เมลอน ไต้หวัน 101 และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสินค้าแปรรูปต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคีนัวบาร์คอมพูชา แล้วก็น้ำเสาวรสพร้อมดื่ม รวมถึงคลาสสิกชานมนะคะ ในส่วนของโซนผักปีนี้เรามีผักใหม่มะเขือเทศเชอร์รี่เหลืองหวาน น้ำสลัดอะโวคาโด ปีหนึ่งอ่ะเราสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวนะคะ รวมถึงในส่วนของกาแฟนะคะ honey process นะคะ หวานแล้วก็มีกลิ่นของน้ำผึ้งอยู่ด้วย
ก็ในโซนนี้คือ Royal Project Garden นะครับ ก็จะมีส่วนของไม้ตัดดอก ไม้ตัดใบ ไม้กระถาง ปุ๋ย แล้วก็พืชสมุนไพรครับ ก็ขอเชิญชวนมาเยี่ยมชมบูธของเราได้ครับ
จากกองทุนบุหงาโครงการหลวงนะคะ ทางร้านเรามีดอกไม้แห้งนะคะ หลากหลายชนิดสินค้าของเรามีน้ำหอมบุหงานะคะ สเปรย์กระจายกลิ่น และมีสินค้าเปิดตัวใหม่ คือน้ำหอมที่ผลิตจากดอกกุหลาบแท้ คือน้ำหอม Sweet Rose กับ Charming Rose นะคะ เปิดตัวงานนี้งานแรกนะคะ
สำหรับในส่วนของงานหัตถกรรมมูลที่โครงการหลวงได้มีสินค้าผลิตภัณฑ์จากกัญชงผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของชนเผ่าต่างๆนะคะ
โซนไอศครีมอะโวคาโดนะคะ ผสมเนื้ออะโวคาโด1ต่อ1เลยค่ะ ก็คือไอศครีม 1 ลูกเนี่ยเราจะมีอะโวคาโดอยู่ในนั้นครึ่งลูก แค่นั้นยังไม่พอค่ะ เรายัง top up ด้วยอะโวคาโดด้วย นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบูธไอศครีมนภาค่ะนำมาแต่ไอศครีมยอดนิยมเลยค่ะ
โซน Royal Project Kitchen ของเรานะครับชั้น Eden 2นะครับรวบรวมร้านอาหารของโครงการหลวงทุกศูนย์อาทิเช่นข้าวซอยปลาเทราตำอะโวคาโดนะครับ ฮังเลหมั่นโถทอดจากครัวคลังหลวงที่เชียงใหม่อีกทั้งยังมีอีกหลายๆเมนูนะครับก็ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ
ดอยคำก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจหลาย ๆ ตัวนะครับ อย่างแรกขอแนะนำก่อนคือแยมมอนเบอรี่นะครับ เป็นกุหลาบมอนผสมกับสตรอเบอรี่ เราทำแค่ 9,000 ขวด พิซซ่า spread ทาบนขนมปังทาบนแป้งพิซซ่าแฮมโรย หรือเอาชีสโรยอบหน่อยนึงก็รับประทานได้เลยเหมือนพิซซ่าทำสด ก็ยังมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกเป็น 10 โครงการเลยนะครับ ที่เข้าร่วมมีอะไรให้คุณได้มาเที่ยวแล้วก็สนุกสนานกับงานได้เลยครับ
ในธีม Infinite Bloom วันที่ 4 วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 14 สิงหาคม 2565 ที่ Central World นะคะ